สวัสดีครับ วันนี้ งานศิลปะก็มาครับนะ อันนี้ได้สั่งหุ่นนะครับ ก็เรียกว่า figure สำหรับ ผู้ผู้วาดรูปสมัครเล่นนะครับคนคนวาดรูปสมัครเล่น เป็น อันนี้จะเป็นของผู้ชายอันนี้เป็นของผู้หญิงนะเป็นเป็นหุ่น เป็นหุ่นนูด หุ่นนูดครับเพื่อนูดยังไงครับก็คือไม่มีอะไรใส่อะไรอะไรครับเพื่อให้รู้ว่าดูว่าสรีระของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย นะพวกกล้ามเนื้อพวกเส้นพวกนิ้วมือมือเท้าเนี่ยนะ คนที่จะฝึกวาดรูปครับเขาก็จะเริ่มต้นจากหุ่น หุ่นจำลองนี้ก่อนนะครับ อันนี้สั่งมาจากจีนนะครับ นะดูสั่งมาจากจีน นะ ไอ้กล่องนี้น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่า ฉลากราคาพวกนี้น่าจะมาจากจีนนะจีนคน Made in China อยู่นี่ฮะ น่าจะส่งไปขายที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ประมาณสัปดาห์กว่าครับถึงได้มานะครับราคาไม่แพงสสองชิ้นนะครับ ถ้าถ้าใครไปดูในเฟซใน Facebook อะจะราคาเป็นพันนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในช็อปออนไลน์ทั่วๆไปนะครับก็รามาราคาไม่กี่ร้อยนะครับก็ลองไปหาดูนะครับสำหรับใครที่ชอบวาดรูป นะครับ ก็คือให้ดีก็คือควรสั่งมาเป็นเป็นแพ็คคู่นะครับคือผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับก็จะได้รู้ว่า อย่างเช่น คนที่ชอบวาดการ์ตูนเนี่ยจะได้รู้ว่าการวาดรูปการ์ตูนผู้หญิงเนี่ยควรมีสรีระเป็นยังไงนะอันนี้จะเป็นสรีระพื้นฐานนะส่วนเส้นผมหรือว่า กล้ามเนื้อหรือว่าหน้าอกหรือเท้าหรือพวกเนี้ยเราสามารถที่ไปสเก็ตภาพ เพิ่มเติมจากพวกนี้ได้อยู่ นะอันนี้ก็เป็นของผู้ชายผู้ชายจะร่างใหญ่หน่อยเพราะว่าเป็นสัดส่วนของผู้ชายนะครับ แต่ว่าความสูงน่าจะประมาณไล่เลี่ยกันแต่ถ้าวัดดูนิ้วนะครับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับดูครับดูขนาดนิ้วครับ เหมาะสำหรับเด็กๆค่ะอยากให้เด็กวาดภาพผู้ชาย นักเรียนมัธยมนะฮะมัธยมก็ เรียนศิลปะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ ถึงแม้จะตัวไม่ใหญ่นะฮะฝึกวาดภาพได้ เริ่มจากพื้นฐานครับก่อนที่จะไปชำนาญนะนี่ก็มี อันนี้ซื้อมาเพื่อที่จะมาลองให้เด็กๆได้วาดภาพดูกันนะครับ ข้างหลังจะมีตัวอย่างครับจะมีว่าการตั้งการยืนอะไรเอออีกอย่างคืออันนี้เขาสามารถตั้งโชว์ก็ได้ถ้าสมมติเราไม่ได้เอาซื้อมาวาดภาพนะครับ เราอยากตั้งโชว์ใช่ไหม ก็ตั้งโชว์ก็ได้ครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้จะมีก้านสำหรับตั้งโชว์เป็นขายั่งนะครับ แล้วข้างๆนี้เป็นมือเป็นอะไรนะครับ เราต้องการให้ ให้มือเป็นกำเป็นกำมืออย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นแบมืออะไรเงี้ยก็ได้ มีเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรมาให้ นะให้เราสามารถเปลี่ยนถ่ายได้ แล้วก็อวัยวะทุกส่วนนะครับ แขนขาหรือว่าท้องพวกนี้สามารถที่จะ เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ให้เหมาะสมได้นะก็ลองไปดูนะครับว่าต้องการ อย่างเช่นข้างหลังเนี่ยเขามีตัวอย่างนะต้องการให้ยืนอย่างนี้ใช่ไหมหรือนั่งอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผู้หญิงก็ได้ทำได้ทั้งสองอย่าง อ่าอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นนูดนูดนูดเปลือยนะครับ ส่วนจะมีแบบอีกชุดหนึ่งคือจะเป็นหุ่นสีสีเทาหน่อยเทาเข้มๆนะครับ ก็เป็นของผู้ชายผู้หญิงเหมือนกัน ก็อยู่ที่ความชอบก็ลองไปหาดูนะครับ ถ้าใครชอบวาดภาพชอบงานศิลปะนะก็เริ่มจากงานนี้นะครับ การวาดภาพจากหุ่น หุ่นจำลองนะครับนะเพราะว่าดูหุ่นแล้วมันจะมีกล้ามเนื้อมีเอ็นมีอันนี้ครับดูสัดส่วนของผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมันจะมีมองเห็นได้ง่ายนะครับ แต่ว่าก็ผู้ใหญ่ก็ต้องแนะนำด้วยนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำให้ให้ดูเฉยๆครับเป็น ช่วงในยุคโควิดโควิดครับอยู่ที่บ้านกันนะเด็กๆอาจจะหากิจกรรม นะก็นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งครับการทำการวาดภาพการศิลปะหรืออะไร หรือเป็นของสะสม นะก็ได้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับ วันนี้แต่ว่าจะเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ